เชื่อหรือไม่ว่า เมนูส้มตำสุดแซ่บไม่เคยมีมะละกอดิบเป็นส่วนผสมเลย อยากรู้ไหมว่าตำอะไรกันแน่ เดิมทีส้มตำหมายถึงการนำของรสเปรี้ยวมาตำกับเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงดิบ แตงกวา หรือถั่วฝักยาว ก็ถูกนำมาตำเป็นอาหาร มะละกอคือพืชจากอเมริกาใต้ที่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคหลัง ประมาณช่วงกลางศตวรรษที่ 20 มะละกอดิบจึงเริ่มแพร่หลายและเป็นที่นิยม นักวิจัยพบว่าความกรอบและรสชาติกลางๆ ของมะละกอเหมาะกับการดูดซับความจัดจ้าน ช่วยสร้างสมดุลความอร่อยจากพริก มะนาว น้ำปลา และปลาร้าอย่างลงตัว จึงไม่น่าแปลกใจที่มะละกอกลายเป็นราชินีของส้มตำไปในที่สุด เมนูตำแตง ตำถั่ว หรือตำมะม่วง ก็ยังคงได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน สิ่งนี้สะท้อนความสามารถในการปรับตัวและสร้างสรรค์ของอาหารไทยได้ดี ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ